การสู้กันระหว่างคนสองคนที่ไม่เคยชกมวยมาก่อน ด้วยส่วนสูง 185 ทั้งคู่ ฌอน ปะทะ คาถา โดยจะแบ่งเป็น 2 ทีม 2 วิธีฝึก ปะทะกันด้วยการฝึก ใครฝึกดีกว่าฝ่ายนั้นชนะ ทีมฌอน training โดย มาร์ค
โอ้
และต้นน้ำ
โอ้โดน เพิ่งออกสวยแล้ว
ทีมคาถา training โดย นักกล้ามณเดชน์และรชตะ ดีกรีแชมป์เทควันโดระดับชาติ ใส่กัน 100% 20 เมษายนนี้ชมคลิปพร้อมกัน